สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาก็มากินข้าวอยู่เวียระเนาะมื้อนี้
มื้อนี้เฮาก็อยู่เฮือนน่ะ
ดีดี
เฮือนเอื้อยดีดี นางเอกเดือน 9 เนาะ
เออ แน่ เดือน 3 นี่มื้อนี้เฮ็ดต้มเป็ดเนาะ เจ้าของเฮือนบ่อยู่เนาะ เจ้าของเฮือนดี
เป็นเกียรติอย่างยิ่งมื้อนี้ได้เฮ็ดเลือดแป้งหมาสู่ไอ้ Sayfon
อันนี้ตำมะกล้วย มันเจ็บสลุมื้อนี้แหละ มื้อนี้ฮะ กูเบิ่งแล้ว กูบอกเลย เจ็บท้องมื้อนี้แหละ กูเบิ่งนี่นะ อันนี้ตำอันนั้น ตำมะกล้วย อันนี้ตำมี่ อันนี้ต้มเป็ดเนาะทุกคน ตอนนี้กำลังท่าดีดีเนาะ นางเอกเดือน 3 ยังบ่มาจักเทื่อ บอกว่า 8 โมง 8 โมง 8 โมงได้ไหนคะ
8 โมงมื้ออื่น
เออ แซ่บบ่
ไม่มีอันนั้นมาหรอก
ตอนนี้เฮาก็ยังท่าดีดีนางเอกเดือน 3 เนาะ มาเนาะ มาแต่สวรรค์ ตอนนี้ 8 โมงแล้ว นัดบอกว่า 8 โมงยังบ่ฮอดเทื่อ
แซ่บอีหลี แซ่บ